สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อ วอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติออสเตรเลียในวันนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่า U18 ทีมชาติไทยสุดยอดมากๆเลยนะครับทุบเอาชนะออสเตรเลียไปได้ 3-0 เซตต้องบอกเลยว่าออสเตรเลียเนี่ยได้เปรียบทั้งความสูงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็รูปร่างแต่ว่าสาวไทยไม่ย่อท้อนะแก๊งเด็กสูงของเราอนาคตไกลอนาคตของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเลยทีเดียวซึ่งสามารถเอาชนะออสเตรเลียที่มีความสูงได้เนี่ยนะครับถือว่าสุดยอดมากๆและที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าฟอร์มการเล่นของสาวไทย U18 เนี่ยนะครับสามารถเล่นได้แบบนี้เนี่ยแอดมินมองว่าในระดับโลกต่อไปนะครับในวันข้างหน้าเนี่ย U18 ทีมชาติไทยชุดนี้นะครับจะสามารถเล่นนะครับกับทีมชาติใดในโลกก็ได้ต้องบอกอย่างนี้เลยนะเพราะว่าเราก็พิสูจน์แล้วนะครับสำหรับออสเตรเลียนะครับมีผู้เล่นสูงถึง196 194นะครับประมาณ 1-2 คนแล้วก็180กว่าอีกนะแต่ว่าสาวไทยก็สามารถตีผ่านบล็อกได้ สำหรับแมตช์นี้นะครับต้องชื่นชมน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็ขอชื่นชมเป็นพิเศษก็คือน้องแคปหมูนะครับ สำหรับหัวเสาตัวฉกาจของ U18 ทีมชาติไทยก็คือน้องสุภาวดีพันวิไลนะน้องแคปหมูแล้วก็ขอชื่นชมอีกน้องคนหนึ่งก็คือน้องอาทิตยาแก้วนอกเบอร์ 11 นะน้องแคปหมูนะครับเบอร์ 6 แล้วก็ขอชื่นชมอีกคนนึงนะครับบอลเร็วของเราเนี่ยอย่างทางด้านน้องณัฐริกาวสารนะครับเบอร์ 6 โอ้โหสุดยอดมากๆแล้วก็ทุกคนนะครับทำได้ดีมากๆเลยและสำหรับทางด้านน้องปริตาเหลี่ยมทองหลางตัวลิเบโร่นะครับตัวรับอิสระของเราเนี่ยโอ้โหรับบอลเหนียวมากนะครับขอชื่นชมจากใจจริงนะครับวันนี้ น้องๆ U18 ทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีมากๆครับเก็บชัยชนะนะครับ3-0 เซตเอาอีก3คะแนนมาเพิ่มให้กับ U18 ทีมชาติไทยในการแข่งขัน Princess Cup ในปี 2024 ในครั้งนี้นั่นเองครับ ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U18 ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหรือว่า Princess Cup ครั้งที่ 22 จัดขึ้นที่นครปฐมประเทศไทยนะครับซึ่งวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติออสเตรเลียผลปรากฏคือวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติออสเตรเลียรุ่น U18 ได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-8 25-19 แล้วก็ 25-15 สำหรับเซตแรกนะครับวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยเปิดเกมมาเนี่ยโอ้โหทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับก็เล่นเข้ากันได้ดีนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายทีมชาติไทยนะครับมีเกมที่ค่อนข้างดีนะครับเกมรุกที่หลากหลายแล้วก็ในเรื่องของเกมรับก็ค่อนข้างเหนียวนะครับรวมถึงระบบทีมค่อนข้างแบบสุดยอดเลยทำให้เอาชนะทางด้านออสเตรเลียไปได้อย่างขาดลอยนะครับเซตแรกออสเตรเลียค่อนข้างที่จะมีทีมระบบค่อนข้างรวนมากๆนะครับซึ่งเอาชนะไปได้ 25-8 ขึ้นนำเป็น 1-0 เซตแล้วก็มาต่อในเซตที่2นะครับสาวน้อย U18 ทีมชาติไทยก็ยังทำผลงานได้ดีนะครับแต่ว่าในช่วงของต้นเซตเนี่ยต้องบอกเลยว่าออสเตรเลียแก้เกมมาดีแล้วก็ดักทางบอลของทีมชาติไทยได้ดีแต่ว่านะครับด้วยศักยภาพของระบบทีมของสาวน้อยไทยเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้เล่นของเราเนี่ยนะครับค่อนข้างตีบอลที่ดีแล้วก็ระบบทีมนะครับมีเสถียรภาพมือเซตของเราก็ทำได้ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งบอลเร็วโอ้โหบอลเร็วนะครับเบอร์ 5 น้องณัฐริกาวสารเนี่ยนะ เขาสามารถเล่นบอลเร็วได้ดีมากๆเลยนะครับก็เป็นตัวทำแต้มให้กับ ทีมชาติไทยนะครับในเซตที่ 2 รวมถึงทางด้านน้องแคปหมูด้วยนะน้องอาทิตยานะครับก็สามารถเล่นโชว์ฟอร์มได้ดีรวมถึงน้องทุกคนนะครับเล่นประสานงานกันได้ดีสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับในช่วงของกลางเซตทีมชาติไทยก็ขึ้นนำนะครับตอนแรกเนี่ยทางด้านออสเตรเลียขึ้นนำในช่วงของต้นเซตนะต้องบอกเลยว่าเซต2เนี่ยสูสีกันมากๆนะครับในช่วงของต้นเซตจนถึงกลางเซตแต่ว่าเป็นปลายเซตเนี่ยทีมชาติไทยนะครับเร่งเครื่องแล้วก็เร่งได้เร็วกว่านะครับสุดท้ายแล้วทีมชาติไทยก็เอาชนะออสเตรเลียไปได้ด้วยสกอร์ 25-19 นะครับขึ้นนำเป็น 2-0 เซตแล้วก็มาต่อกันเซตที่ 3 ครับในเซตที่ 3 นี้นะครับต้องบอกเลยว่าสาวไทยนะครับก็ยังโชว์ฟอร์มการเล่นได้เหนือกว่าออสเตรเลียเหมือนเดิมนะครับถึงออสเตรเลียเนี่ยจะมีบล็อกที่ค่อนข้างหนาแล้วก็สูงแต่ว่าสาวไทยนะครับก็คือเหมือนกับประมาณว่าเขาสามารถตีบอลได้ฉลาดแล้วก็หาพื้นที่ตีบอลได้ดีนะครับน้องแคปหมูเนี่ยตีบอลยาว3เมตรได้ดีนะครับแล้วก็ตีบอลลากยาวได้นะครับน้ำหนักเดี๋ยวค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับส่วนทางด้านน้องอาทิตยาก็เล่นได้ดีน้องวิสรุตาเปลี่ยนเข้าไปใหม่ก็เล่นได้ดีนะครับน้อง ทุกๆคนเลยนะครับสามารถเล่นเข้ากันได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะมือเซตแล้วก็ตัวรับอิสระหรือว่าริเบโรเนี่ยโอ้โหดิกบอลได้ดีมากๆนะครับเหนียวมากเลยทีมชาติไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนเล่นบอลได้เหนียวมากๆเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ในเซตที่3สาวน้อยไทยนะครับก็เอาชนะออสเตรเลียไปได้ด้วยสกอร์ 25-15 นะครับสรุปแล้วนะครับสาวน้อยไทยเอาชนะ U18 ของออสเตรเลียไปได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-8 25-19 แล้วก็ 25-15 สุดยอดมากๆนะครับโดยเฉพาะในเซตแรกเนี่ยโอ้โหถล่มออสเตรเลียไปแบบ ออสเตรเลียอยากกลับบ้านเลยก็ว่าได้นะโอ้โหโชว์ skill แบบสุดยอดเลยนะครับอนาคตของชุดใหญ่ของทีมชาติไทยของเราต่อไปนะครับทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันในวันต่อไปคือ 10 มิถุนายนเนี่ยสาวน้อยไทย U18 นะครับก็จะเจอทางด้านทีมชาติฟิลิปปินส์เวลา 16:30 น.แอดมินมองว่าฟิลิปปินส์กับทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันนะเพราะว่าฟิลิปปินส์เขาก็ค่อนข้างที่จะเล่นดีระดับหนึ่งเลยนะครับที่ผ่านมานะครับแมตช์ที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะทีนี้นะครับสำหรับในส่วน ของคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับสาวน้อยไทยนะครับแข่งไปแล้ว2แมตช์ก็ทุกทีมชาตินะครับมีทั้งหมด6ทีมชาติเนี่ยแข่งกันไปแล้วคนละ2แมตช์นะตอนนี้นะครับตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยปรินเซสคัพ2024โอ้โหต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยนะครับพังอาจรั้งตารางคะแนนอันดับ1แล้วนะครับแข่ง2ชนะ2มี6แต้มนะครับอันดับ2เป็นฟิลิปปินส์นะซึ่งฟิลิปปินส์ก็มี6แต้มแข่ง2ชนะ2เช่นเดียวกันแต่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับเสีย1เซตให้กับมาเลเซียไปนะครับอันดับ3เป็นออสเตรเลียนะครับแข่ง2ชนะ1แพ้1มี3แต้มอันดับที่4อินโดนีเซียแข่ง2ชนะ1แพ้1มี3แต้มอันดับที่5มาเลเซียแข่ง2แพ้ทั้ง2แมตช์เลยนะครับมี0แต้มแล้วก็อันดับที่6เป็นสิงคโปร์นะครับแข่ง2แพ้2มี0แต้มมาเลเซียนะครับได้อันดับ5เนื่องจากว่าได้เซตจาก ทางด้านฟิลิปปินส์ไป1เซตนั่นเองนะครับก็เลยอยู่อันดับที่5นี่ก็คือตารางคะแนนล่าสุดคุณผู้ชมมีให้ ติดตามอีกนะครับอีกถึง3แมตช์นะกว่าจะเข้าสู่ในรอบของการแข่งขันชิงอันดับนะครับซึ่งวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยจะต้องพบกันทั้งหมดนะครับ ร่วมกันแข่งขันนี่คือ 6 ทีมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละชาติจะต้องแข่งขันกันคนละ 5 แมตช์นั่นเองครับคุณผู้ชม อันนี้นะครับก็เป็นรายละเอียดครับทีนี้สำหรับในส่วนของการทำคะแนนใครเป็น MVP ในแมตช์นี้นะครับแอดมินก็มองว่าน้องอาทิตยาก็ทำได้เยอะนะครับน้องแคบหมูก็ทำได้เยอะ แต่แอดมินไม่แน่ใจว่าใครได้คะแนนเยอะสุดเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตคะแนนนะครับเกี่ยวกับ skill ของบุคคลเนี่ยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ทั้งนี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยมากๆ เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นอนาคตของทีมชาติชุดใหญ่จริงๆนะคุณผู้ชม ซึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าน้องๆชุดนี้นะครับก็ขาดทางด้านน้องปายไปนะ ซึ่งเขาสูง 192 เซนติเมตรนะครับไม่ได้ลงแข่งขันในครั้งนี้ แต่ทั้งนี้นะครับก็คาดว่าในส่วนของการแข่งขันในชิงแชมป์เอเชียนะครับปี 2024 ที่จะแข่งขันต่อจากรายการนี้ก็น่าจะได้เห็นน้องปายนะครับติดชื่อแล้วก็จะได้ทำการแข่งขันต่อไปก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ส่วนนะครับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับน้องๆเนี่ยก็ทำได้ดีกันทุกคนนะ ฉะนั้นนะครับรายการนี้เป็นรายการที่รองลงจากรายการชิงแชมป์เอเชียคือแข่งก่อน ถือว่าได้เป็นการอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็ได้ไปแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งจะ qualify ไปสู่การชิงแชมป์โลก ขยับขึ้นเป็นรุ่น U19 ต่อไปนะครับรุ่นพี่ทำไว้ได้ดีมากๆนะ U19 เนี่ยนะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็มาติดตามชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยไปด้วยกันนะครับแอดมินนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ให้ชมอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้องๆรุ่นนี้ แก๊งเด็กสูงแก๊งนี้นะครับ ถือว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างมีความสูงนะครับในทุกๆตำแหน่งนะสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับแล้วก็คาดว่าจะเป็นอนาคตชุดใหญ่ในภายหน้าก็มาติดตามชมเชียร์กันต่อไปครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ